เอ่อพระอาจารย์คะแล้วสำหรับวัยอย่างพวกหนูอะค่ะศีลห้าพวกหนูควรยึดถือข้อไหนมากที่สุดคะตอนนี้
ถ้าสำสำคัญนะสำคัญหมดทุกข้อนะลูก สำคัญหมด การฆ่าสัตว์ไม่ใช่ว่าจะฆ่าอย่างเดียวนะก็คือเบียดเบียนด้วย อย่างเช่น บางคนบางท่านเนี่ย อาจจะแกล้งเพื่อน พูดง่ายๆคือมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเขา เนี่ยเห็นไหม เห็นเพื่อนเดินไปตกบันไดยังหัวเราะเฉยก็มีแทนที่จะช่วยกันพยุงนะเห็นไหมล่ะ อ่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เห็นเพื่อนหัวเราะใช่ อ่า เนี่ยแล้วก็มี อะไรอีก มีสุราข้อที่ห้าสุรานี่ก็เป็นของมึนเมาทุกอย่างนะ อ่าไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่ เบียร์เหล้าอย่างเดียวได้ ไหว้กับแม่นี่กันเลย ท่านว่าเออไหว้ก็เป็นยังหรอกไหว้กินไรก็เมากันเลย มันเป็นของหมักนะ ของหมักทุกอย่างนั่นแหละ ลักทรัพย์ก็อย่างนั้นนะ ศีลห้ากฎหมายก็ออกจากก็ออกจากนี่แหละก็ออกจากศีลนี่แหละนะ เป็นเบื้องต้นเป็นบรรทัดฐานของ มนุษย์เราที่จะปฏิบัติประพฤติปฏิบัติสรุปรวมยอดก็คือนั่นแหละที่อาจารย์ว่า ศีลแปลว่าปกตินั่นแหละ ถ้าเราจะพูดอยู่กับเพื่อนเราก็ให้ระวังคำพูดให้คิดก่อน ถึงพูดไม่ใช่พูดก่อนคือคิด ทุกอย่างเหมือนกับขับรถเนี่ย มันชนกันกับเพราะอะไร บางคนก็มัวแต่คุยโทรศัพท์ไปอย่างนี้กันไปหันมาอีกทีก็ ชนตูดแล้ว นะ ต้องมีสติ กามเมข้อที่สี่ใช่ไหม ข้อสี่กามเมประพฤติผิดในกาม
ข้อที่สาม
อ๋อข้อที่สามบอกโอ้ข้อที่ข้อที่สี่มุสาหน่อยอ่า ก็แสดงว่าโอเคยังรู้อยู่นะ แสดงว่ายังตั้งใจฟังอยู่นะ ข้อที่สามเนาะกามเมข้อที่สี่มุสา อะไรจากข้อที่สี่มุสามาก่อนนะ ชอบไหมคนโกหก
ไม่ชอบจ้ะ
อืม ไม่มาตามนัดสักที นะแต่สังเกตไหมเวลาตั้งนาฬิกาทำไมชอบโกหกตัวเอง บอกว่าจะตื่นหกโมงหกโมงเอาอีกสักหน่อยเถอะเนี่ยเห็นไหมล่ะ เลื่อนเข้าไปอีกชอบโกหก เราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะถ้าเราไม่ชอบคนอื่นก็ต้องไม่ชอบ นะ แต่คิดว่า มาช้าดีกว่าไม่มาอย่างนี้นะเราต้องไปก่อน ลองคิดกลับกันมั่ง นะ ตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะในวัยนักเรียนนะ เราต้องฝึกฝนตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็กามเมประพฤติผิดในกามข้อที่สามเนาะ ประพฤติผิดในกาม กามเมนี้นะ ถ้า เป็นคนที่มีคู่แล้วนะ ก็อย่าคิดนอกใจนะนอกใจสามีภรรยาหรือภรรยานอกใจสามีนะ เป็นเรื่องที่ทุกข์ใจนะเห็นหลายคู่ มันระบายพระอาจารย์นี่แหละ นั่งร้องห่มร้องไห้เลยนะ เป็นถึงผอ.นะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ หลงเดินทางผิดเลยนะ มีเมียน้อยนะ ถ้าตามความคิดเห็นของพระอาจารย์นะ บางท่านก็มาถามนะกล้าถามอาจารย์ก็กล้าตอบนะว่ามันผิดไหม เป็นชู้กันนี่เป็นกิ๊กกันนี่ นะ ถ้าเราจัดสรรได้มันไม่ผิดนะลูกนะ ไม่ผิดไม่ผิดในที่นี้สามารถจัดสรรได้ไหมอยู่ร่วมกันได้ไหม อ่าระหว่างเมียน้อยเมียหลวงอยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะ ไม่ได้สนับสนุนนะ ถ้ามันทะเลาะเบาะแว้งกันแสดงว่ามันผิดแล้ว นะ แล้วท่านทำได้ไหมล่ะมันน้อยมากนะที่จะทำไม่ได้ที่จะที่จะทำได้ เนี่ย นะ ถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งรักกันเออก็โอเคไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันได้ไม่ผิด แต่ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วนี่ไปนั้นมันผิดเต็มๆอยู่แล้วนะ เออ เนี่ยเจ้าผู้สาวข่อยแม่นแน่นะ <laughs> เออ เนี่ยข้อที่สองอะไร
ข้อที่สอง
ฮะ
ห้ามโกหก ห้ามลักทรัพย์ ห้ามลักทรัพย์
ข้อที่สองปานาอาทินนาห้ามลักทรัพย์ เออ ห้ามลักทรัพย์นะ อันนี้ผิดทั้งผิด ศีลห้าข้อนี้ผิดทั้งทางโลกและทางทางธรรมนะทางโลกก็กฎหมาย ลักทรัพย์นี่แม้แค่เคลื่อนไปเฉยๆเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาตจับเอาไปเคลื่อนออกจากที่อันนี้ก็ผิดกฎหมายแล้ว ถือว่าชิ่งต่อหน้าเลยเนี่ย อาจารย์ก็ฝากแค่นี้แหละนะ